ค่ะมาติดตามช่วงที่ 2 ของเจาะลึกขายตรงกันต่อนะคะ หลายคนค่ะมีข้อสงสัยว่าธุรกิจขายตรงกับแชร์ลูกโซ่เนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไง
ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยแยกไม่ออกเลยนะคะ
ครับจริงๆตรงนี้ก็มีเรื่องหลายๆคนก็มักจะถามกันเยอะนะครับโดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือทุกคนพอชวนมาทำธุรกิจเครือข่ายก็บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวทำแล้วจะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเชื่อถือได้ไหมไว้ใจได้ไหมแล้วก็มันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะครับอันนี้หนึ่งมันมีสิ่งที่เราสามารถดูได้ก็คือบริษัทที่มาทำธุรกิจขายตรงเขาจะต้องไปจดทะเบียนกับสคบนะครับอันนี้คือเป็นผ่านด่านแรกมาก่อนว่าคุณได้รับไลเซนส์มาประกอบธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ชัดเจนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะมาดูว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของ เงื่อนไขในการที่จะเป็นสมาชิกนะครับมีเล่ห์สนกลในอะไรไหมมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าสมัครสมาชิกแล้วก็พอเป็นสมาชิกเสร็จปุ๊บสามารถที่จะเป็นตัวแทนขายสินค้าได้เลยไหมหรือจะต้องมีวาระซ่อนเร้นอย่างอื่นไหมอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องจับตาดูว่าวิธีการ เขาเรียกแสดงการแสดงตัวเลขการให้สิทธิประโยชน์อันนี้ก็เป็นมีส่วนนะครับบางทีอาจจะบอกว่าโอ้โหลงทุน
ค่ะ
แนะนำสมาชิกเพียงไม่กี่คนก็ได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนและสามารถที่จะระดมเงินเข้ามานะครับโดยเน้นการขาย member มากกว่าการขายสินค้านะครับตรงนี้ก็เป็นข้อเปรียบเทียบที่สังเกตไม่ยากนะครับ
ค่ะ เขาเรียกได้ว่าเป็นโฆษณาชวนเชื่อใช่ไหมคะ
คือ ครับมันก็จะมีการจะเน้นเรื่องโชว์เรื่องผลตอบแทนสำหรับการเป็นสมาชิกอันนี้เป็นจุดตักจุด
ค่ะ
สำคัญเลยที่ต้องดูนะครับบางทีเขาก็บอกว่าโอ้คุณ มาฝากเงินกับผม เดือนละสัก 100,000 200,000 นะครับ เดือนถัดไปเนี่ยได้กำไรเท่าตัวนะครับ
ทวีคูณเลย
ณวันนี้เวลานี้ผมก็ยังได้รับการติดต่อกับบางบริษัทอยู่ว่า
ค่ะ
อยากให้เอาเงินไปลงทุนในลักษณะที่
อืม
เขาบอกว่าเอาเป็นการลงทุนเพื่อในลงทุนในตลาดทุนต่างประเทศต่างๆก็บอกว่ามีส่วนที่ น่าเชื่อถือนะครับเขาทำแล้วแล้วก็เดือนถัดไปก็ได้กำไรแสนสองแสนกำไร
ค่ะ
40-50% นะครับก็เอาบัญชีเอา account มาให้ดูนะครับอันนี้เดี๋ยวจะต้องมาตรวจสอบกันดูนะครับว่าบริษัทนี้น่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยธุรกิจขายตรงเนี่ยเขามุ่งเน้นขายสินค้านะครับคือทำยังไงเอาสินค้าไปใช้และเกิดให้กระบวนการการซื้อซ้ำเกิดขึ้นนะครับกลายเป็นคะแนนสะสมที่หล่อเลี้ยงนะครับลูกทีมที่ส่งผ่านไปถึงแม่ทีมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการขายตรงที่ถูกต้องนะครับก็คือ1จะต้องมีการขายสินค้าเป็นตัวตั้งนะครับส่วนผลประโยชน์ที่จะตามมาจะเป็นตัวรองนะครับทีนี้ผลประโยชน์มันก็จะมีคาบเกี่ยวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ระยะแรกๆเนี่ยบริษัทที่ทำธุรกิจขายตรงบางครั้งเนี่ย อาจจะมีข้อจำกัดในบางเรื่องที่ไม่สามารถที่จะผลักดันกิจการให้มันเติบโตได้นะครับ 1 ปีก็เท่านี้โตแค่นี้ยอดขายเท่านี้2
ค่ะ
ปีก็เท่านี้นะครับ3 ปีก็ยังยอดขายไม่ขยื่นเลยไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับมันก็เลยต้องไปคิดอาจจะใช้วิชาที่อาจจะนอกระบบนะครับเข้ามาเสริมทำยังไงถึงจะทำให้มันยอดขายพุ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็จะไปหาช่องทางในการใส่ผลประโยชน์ให้กับมวลหมู่สมาชิกทั้งหลายว่า
ไม่ขยื่นเลย อืม
ถ้าคุณมาทำอย่างนี้คุณจะได้อย่างนี้นะคุณจะได้ผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไปเพิ่มเรื่องของตัวเลขผลประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
พอใส่เข้าไปมากขึ้นตรงนี้มันก็จะมามันก็จะกลายเป็นเรียกว่ามันนี่เกมนะครับก็คือเอาเงินไปต่อเงิน
ค่ะ
สมาชิกรายเก่าไปล่าสมาชิกรายใหม่เสร็จแล้วเอาเงินจากสมาชิกรายใหม่มาจ่ายให้กับรายเก่าตรงนี้มันจะเข้าลักษณะงูกินหางทันที
งูกินหางใช่ไหมคะ
นะครับอันนี้ก็คือลักษณะที่อาจจะ คาบลูกคาบดอกที่กลายเป็นแชร์ลูกโซ่ได้เพราะว่าไอ้ตัวธุรกิจขายตรงมันจะต้อง
อืม
เน้นการขายสินค้ามากกว่าการขายสมาชิกนะครับอันนี้ก็เป็นหลักคร่าวๆที่อยากเรียนคุณผู้ชมว่าถ้าคิดจะมาทำธุรกิจเครือข่ายนะครับจริงๆมันมีทางเลือก หลายบริษัทหลายกิจการนะครับขั้นแรกก็ต้องตรวจสอบนะครับให้ชัดเจนว่าเป็นบริษัทที่ถูกต้องหรือไม่ก็อันที่2ก็มาดูแผนดูเรื่องเงื่อนไขผลประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ว่ามีความเป็นไปได้อย่างที่เขาโฆษณาชวนเชื่อหรือไม่นะครับแต่ถ้าคุยเกินจริงดูแล้ว มีการจ่ายผลประโยชน์ชนิดที่ผิดแผกแตกต่างไปจาก
ค่ะ
ระบบที่สถาบันการเงินเขาจ่ายกันนะครับหรือแตกต่างไปจากระบบผลประโยชน์ที่มันควรจะเป็นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับเพราะเรื่องนี้บางครั้งจะตอบทันทีทันควันเลยว่ามันแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า
ค่ะ
คือแรกๆมันก็ คล้ายๆว่าบริษัทเนี่ยแรกๆเขาอาจจะทำตัวเป็นเด็กดีนะครับ
เด็กดีให้ผลประโยชน์ก่อนแล้วค่อยมาทวงคืนทีหลังใช่ไหมคะ
พอหลังๆ ถูกต้องพอหลังๆพอไม่มีคนดูแลก็เริ่มมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวนะครับเริ่มจะส่อไปในทางที่
อืม ค่ะ
ออกไปในทางที่ผิดกฎหมายแล้วนะครับจะทำอะไรที่นอกลู่นอกทางมากขึ้นนะครับปัญหาก็คือตอนนี้เราก็คาดหวังว่าสคบนะครับจริงใจที่จะเข้ามากำกับตรวจสอบธุรกิจขายตรงนะครับอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับมันก็จะทำให้ลดปัญหาพวกนี้ไปได้นะครับและสิ่งสำคัญก็คือภาพพจน์ของขายตรงก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็อยากเรียนให้คุณอัชราฟังเท่านี้นะครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็น ความรู้นะคะที่คนที่ต้องการจะมาทำในธุรกิจขายตรงเนี่ยต้องควรศึกษาไว้นะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะเสียโอกาสหรือว่าเสียเงินเสียทรัพย์สินไปได้นะคะ
ครับ คือถ้าทำดีนะผมมองว่าธุรกิจขายตรงเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นธุรกิจที่ สามารถที่จะ ใช้เป็นอาชีพหลักได้เลยนะครับเพราะหลายๆคนที่มาทำขายตรงบางคนเขาก็บอกเป็นทำขายตรง
ค่ะ
100% บางคนก็เป็น
อืม
part time บ้าง full-time บ้างอะไรต่างๆนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเข้ามาแล้วทำถูกทางถูกที่นะครับแล้วก็ รู้จักเรียนรู้ฝึกฝนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปัญหาที่หลายๆคนบ่นก็คือว่าการปิดการขายเนี่ยบางครั้งเนี่ยครั้งแรกเนี่ย
มันยากมาก
มันจะเป็นอะไรที่ยากสำหรับทุกๆคนนะครับพอครั้งแรกทำไม่ได้ครั้งที่2ก็ไม่อยากทำ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าคนที่เป็นนักขายจริงๆเนี่ยครั้งที่2ครั้งที่3มันจะมีมาแล้วก็สุดท้ายเขาจะต้องปิดการขายตรงนี้ให้ได้นะครับมันอยู่ที่
ค่ะ
เขาเรียกว่าต้องไปสร้างพลังนะครับเครือข่ายนะครับถึงก็เรียกว่าหนึ่งเนี่ยเป็นโลกที่ของมนุษย์เครือข่ายเขาจะต่างกับโลกคนทั่วๆไปที่เขาจะต้องเสริมพลังกันอยู่ตลอดเวลานะครับต้องปลุกเร้าปลุกอารมณ์กันนะครับเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจเพื่อให้งานมันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของธุรกิจขายตรงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการหารายได้เสริมเพิ่มรายได้หลัก
ครับ
แต่ถ้าดำเนินธุรกิจได้ดีขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นรายได้หลักเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับส่วนใหญ่ถ้าคน <coughs> ที่ทำธุรกิจนี้แล้วไปได้ดีเขาจะทิ้งอาชีพเก่าด้วยซ้ำไปบางคนเป็นข้าราชการก็ลาออก
ค่ะ ลาออกมาทำขายตรงอย่างเดียว
เป็นครูเป็นอาจารย์สอนหนังสือก็เห็นลาออกมาทำธุรกิจเครือข่ายเยอะนะครับเนื่องจากว่า ดูแล้ว รายได้ดีนะครับและรายได้มันก็จะพอกพูนมันจะมากขึ้นนะครับมันก็เหมือนกับไต่บันไดขึ้นไปแต่ละขั้นทุกคนก็มีสิ่งท้าทายเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามที่หลักการของขายตรงอย่างถูกต้องถูกวิธีเนี่ย
ค่ะ อืม
ทุกคนก็จะมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว
ใช่แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูธุรกิจหลักนะคะของบริษัทมาบุญครองจำกัดกันบ้างนะคะนำโดยคุณพิบูลลิมปิวิวัฒน์กุลนะคะรองกรรมการบริหารและก็กรรมการผู้จัดการก็ได้จัดงานแถลงข่าวขึ้นนะคะเป็นพิธีวางแผนประจำปี
ครับ
2556 แห่งความมั่นคงนะคะที่สำนักงานใหญ่ศูนย์การค้าไอทีสแควร์โดยในงานนะคะทางด้านคุณพิบูลค่ะก็ได้ออกมาพูดถึงโครงการพัฒนาเกษตรกรไทยก้าวไกลสู่สากลโดยสารนะคะปรับปรุงดินสิริชัยและก็สิริชัยไบโอพลัสที่ได้มีการจัดขึ้นไปนะคะเมื่อวันที่ 10-11 ธันวาคม 2555 ที่ผ่านมาว่าโครงการดังกล่าวนะคะค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับที่ดีจากเกษตรกรอย่างมากค่ะแล้วก็พร้อมกันนี้นะคะทางคุณพิบูลเองก็ยังได้ประกาศอัดฉีดงบประมาณเพิ่มขึ้นอีกจากที่เคยประกาศไว้นะคะ30 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นเป็น 50 ล้านบาทนะคะพร้อมกับประกาศที่จะมีการแจกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรให้กับเกษตรกรทั่วประเทศกว่า 20,000 ครัวเรือนอีกด้วยนะคะเพื่อให้นำไปทดลองใช้ทำแปลงสาธิตโดยได้มีการเริ่มแจกไปตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2556 ที่ผ่านมานะคะซึ่งทางภาคใต้ค่ะก็จะเป็นภาคแรกที่บริษัทจะเข้าไป ต่อยอดนะคะแล้วก็จะเป็นส่วนของภาคอื่นๆตามมา ในส่วนแผนงานรุกนะคะตลาดขายตรงในปี 2556 นั้นนะคะทางบริษัทมาบุญครองค่ะก็ได้ประกาศที่จะหันมาเน้นหนักในเรื่องของวิชาการเป็นหลักมากขึ้นพร้อมกับการพัฒนาองค์กรและการเข้าถึงคนรากหญ้าให้มากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาไปพร้อมๆกันกับการเน้นสินค้าทางการเกษตรที่จะฉีกแนวออกไปเห็นได้จากการที่มีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะที่เป็นสารปรับปรุงดินชนิดแคปซูลก็เริ่มออกมาทำตลาดบ้างแล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะล่าสุดค่ะมาบุญครองก็ยังได้มีการเปิดตัวสินค้าใหม่2รายการด้วยกันนะคะก็คือ SB2 Co แอนไซ Q10 นะคะตราสิริชัย แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพสตรีด้วยนะคะตาผลิตภัณฑ์สิริชัยเช่นกัน แล้วก็มีสารสกัดจากธรรมชาติเพื่อล้างสารพิษทั่วร่างกาย พร้อมกับมีแผนที่จะเข็นสินค้าใหม่ๆนะคะออกมาสู่ตลาดในปีนี้อย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะนั่นก็เป็นความคืบหน้าของทางบริษัทมาบุญครองนะคะที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยมาสู่ประชาชนให้ได้ใช้กันนะคะ
ในปีที่ผ่านมานะครับในปี 55 นี่ครับก็ต้องคิดว่าต้องบอกว่ามาบุญครองเองเนี่ยก็ได้ สำเร็จมาในจำนวนประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็มุ่งไปถึงปีนี้ปี 56 นะครับซึ่งปี 56 นี้เราก็จะมุ่งเน้นอย่างที่พูดไว้ก็คือว่าเราจะมุ่งเน้นในเรื่องความรู้วิชาการให้มากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องพัฒนาองค์กร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเข้าถึงรากหญ้าให้มากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับเราปีกลายเราได้เริ่ม เรื่องการที่จะเข้าถึงรากหญ้าซึ่งออกมาแล้วเนี่ยค่อนข้าง ได้การตอบรับที่ดีดังนั้นเราจะ เพิ่มเติมเข้าไปอีกในปีนี้นะครับให้ได้ครบทั้งประเทศทั่วประเทศไทยนะครับในตรงนี้แล้วก็เราจะมองในเรื่องสินค้าเกษตรนะครับเราก็จะฉีกแนวจากเรื่องอาหารเสริมเข้าไปในเรื่องสารปรับปรุงดินนะครับในปี 56 ก็คิดว่าก็คงจะได้ทำให้ตัวเลขเพิ่มขึ้นได้เป็น 10 เท่าตัวนะครับในตรงนี้แล้วก็การตอบรับของการที่เรื่องการ สารปรับปรุงดินเนี่ยค่อนข้างที่ได้การตอบรับที่ดีมากพอสมควรแล้วเราก็จะมีการเริ่มแจกสินค้าตัวนี้ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์และผมคิดว่าภายในเดือนหนึ่งทุกคนก็จะเห็นผลได้ว่ามาบุญครอง ก็เป็นหนึ่งในเรื่องการเกษตรเหมือนกัน นะครับเรื่อง เพื่อนบ้านตลาดเพื่อนบ้านนะครับเราคิดว่าเราก็จะค่อยๆเริ่มนะครับเริ่มตอนนี้เราก็เริ่มมองเข้าไปในเรื่อง ติดต่อใน ประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็คิดว่าต่อไปก็จะเป็นลาวแล้วก็พม่า นะครับแล้วก็เวียดนามนะครับมาเลเซียก็ เรามองมาเลเซียด้วยแม้กระทั่งอินโดนีเซีย นะครับในตอนนี้เราคิดว่าเราพร้อมเสมอนะครับในการขยายงานของเรานะครับเพียงแต่เรารอจังหวะมากกว่า นะครับว่าตอนไหนถึงเวลาแล้วมากกว่าที่จะ ในการเตรียมตัวนะครับเพราะการเตรียมตัวนี้เราเตรียมมานานแล้วนะครับเพียงแต่เรารอเวลาแค่นั้นเองมากกว่าก็ต้องบอกเลยครับผมก็ใหม่เหมือนกันนะครับในธุรกิจนี้นะครับก็หวังว่า ถ้าใครได้เคยลองสินค้าหรืออะไรก็ช่วยแนะนำเพื่อนฝูงต่อด้วยนะครับ บอกแล้วว่า ท่านประธานของบริษัทคุณศรีชัยบุรกุลเนี่ยใช้ชื่อแกเองเป็นคนการันตีสินค้าทุกสินค้าเรานะครับต้องบอกคุณภาพเราค่อนข้างที่จะว่า เราตรวจสอบ 100% เต็ม นะครับ ก็หวังว่าฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับใน Product Line ของมาบุญครอง
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการเจาะลึกขายตรงค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับดิฉันอัจฉราปิ่นแก้วแล้วก็คุณพิษณุค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ